หนีรถติดบางแสนไปซบแขนทะเลบางพระกันดีกว่า เราไปเจอร้านลับๆมาร้านหนึ่งชื่อร้านว่า S Beach Club บางพระ ร้านนี้เขาก็จะซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมสายทานรีสอร์ท วันนี้เรามาช่วงพระอาทิตย์ตกพอดี ทุกคนดูบรรยากาศนั้นสินั่งชิงช้าดูกันไปเลยค่ะทุกคน
กัน
โรแมนติกโรแมนติก สายกินอย่างเราจะพลาดสั่งอาหารมากินริมทะเลได้ยังไงจัดไปชุดใหญ่เลยค่ะ
ก็
พี่พนักงานคนนี้น่ารักมากเลยบริการดีเยี่ยมอาหารเต็มโต๊ะกับบรรยากาศริมทะเลนี่มันฟินจริงๆเลยนะทุกคนอย่างแรกที่เราสั่งมาจะเป็นยำทะเลรวมมาพร้อมกับบะหมี่กรอบตะเกียบลอยทะเลร้านนี้เขาสดเลยนะนี้บอกเลยว่าใครมาก็อยากให้สั่งข้าวผัดมาดีมาก
ค่ะ อ่ะ อย่าง เสิร์ฟ ทะเล อัน ข้าวผัด
เรากินข้าวผัดกุ้งไปแล้วอ่ะกินกันเรียบถึงก็ต้องสั่งข้าวผัดหมูมาเพิ่มเลยอ่ะหอยนางรมที่เนี่ยเขาจะเป็นหอยนางรมของบางแสนเลยนะคะ สนับสนุนชาวประมงท้องถิ่นไปอีก ถึงจะตัวไม่ได้ใหญ่เวอร์แต่ก็สดมากๆเลย แล้วต้มเล้งเขาก็แซ่บพอตัวอยู่นะร้านเนี้ยแล้วเราก็สั่งยำหมูยอไข่แดงหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็หมูมะนาวมาด้วย มีใครเคยเห็นอันนี้ไหมแมวทะเล พอปลากระพงทอดราดน้ำปลามาเสิร์ฟน้องก็วิ่งตามมาเลยจ้า แต่พี่แบงก์ก็คือกินปลาจนแมวร้องไห้อะพอท้องฟ้าเริ่มมืดอะเนาะบรรยากาศมันได้ ทางร้านเขาก็มีบาร์เครื่องดื่มสำหรับสายชิลพี่คนนี้น่าคุ้นๆนะทำหลายหน้าที่มากเลยทางร้านเขาก็มีเครื่องดื่มให้เลือกเพียบเลยค่ะ
ไทย เอา ทาง
ทั้งน้ำสีขาวสีเหลืองหลายสีมาก บรรยากาศชิลๆริมทะเลเคล้าดนตรีสดแถมเลยบางแสนมานิดเดียวเองอะสำหรับใครที่ชอบร้านอาหารบรรยากาศติดทะเลติดมากค่ะแทบจะลงไปในทะเลแล้ว
แถม ติด
ก็กด save แล้วก็พุ่งตัวไปได้เลยนะคะ ก่อนที่ร้านนี้จะไม่รับอีกต่อไป หรือถ้าอยากอ้อนให้ใครพาไปก็แท็กไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย
หรือ